เข้ามาแล้วนะคะสำหรับตัวท็อปสุดเลยนะกับ Toyota Altis 1.8 GR Sport ปี 2019 จดทะเบียนปี 2020 นะคะ วันนี้เพชรยนต์มีมาให้แล้ว 1 คันสวยๆเลยนะคะ ไมล์ใช้งานเพียงแค่ 80,000 กิโลเท่านั้นราคา 569,000 บาท ฟรีดาวน์คันนี้นะคะผ่อนอยู่ 9,600 บาทนะได้ฟังก์ชันออปชันมาครบเลยนะรายละเอียดตัวรถคันนี้จะเป็นยังไงนะคะ ฝากกดติดตามและชมคลิปนี้ให้จบด้วยนะคะ รับรองได้ไปคันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะคะ กับการรอคอยเลยคันนี้ตอบโจทย์ทุกสิ่งอย่างเลยนะคะ ออกมาดีไซน์ชุดแต่งเดิมโรงงานรอบคันนะคะ ดูเท่ดูสปอร์ตแบบนี้ สนใจนะคะ ฝากกดติดตามและชมคลิปนี้ให้จบด้วยนะคะ มาแล้วค่ะสำหรับใครกำลังมองหาอยู่นะคะกับ Toyota Altis นะคะ 1.8 GR Sport นะคะปี 2019 จดทะเบียนปี 2020 มีมาให้ 1 คันสวยๆเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ บอกเลยว่าวันนี้เพชรยนต์รับเข้ามาให้แล้ว 1 คันสวยๆเลย สภาพตัวรถพร้อมขายแล้วนะคะสำหรับใครที่รออยู่นะคะ วันนี้นุชมีมาให้นะคะ รายละเอียดตัวรถเดิมโรงงานรอบคันเลย เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์ด้วยนะคะ ไมล์ใช้งานคันนี้เพียงแค่ 80,000 กิโลเท่านั้นเลยนะคะ มาพร้อมราคาตั้งขายนะคะคันนี้ 569,000 บาท ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่ 9,600 บาทเท่านั้นดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ เริ่มต้น 2.79 บาทเท่านั้นสำหรับพี่ๆท่านไหนกำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งานอยู่นะคะ หรือว่าเป็นตัว 1.8 GR Sport นะคะ วันนี้เพชรยนต์มีมาให้ 1 คันสวยๆเลยขอสิทธิ์คนที่จองก่อนเท่านั้นเลยนะ มีคันเดียวด้วยนะตัวรถจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มดูในส่วนของรายละเอียดด้านหน้าตัวนี้เลยนะสำหรับคันนี้นะคะ จะได้เป็นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆค่ะบอกเลยว่าคันนี้ได้ฟังก์ชันมีมาให้ครบ และดูเท่ดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะสำหรับไฟหน้าได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ไฟ Daytime Running Light มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าสวยๆ แบบนี้เลยกันชนอยู่สภาพสมบูรณ์นะคะ ไม่มีริ้วรอยการแตกร้าวสวยๆ แบบนี้ มาพร้อมนะคะแม็กลายสปอร์ตขอบ 17 สวยๆ แบบนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ดอกยางปี 2022 ทั้ง 4 เส้นเลยสำหรับพี่ๆท่านไหนกำลังมองหาอยู่นะคะ วันนี้มีมาให้ 1 คัน ฝากกดติดตามและชมคลิปนี้ให้จบด้วยนะคะ รับรองได้ไปคุ้มแน่นอนเลยนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดตัวกระจกมองข้างคันนี้นะคะ ได้เป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ เป็นระบบปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้แล้วสำหรับด้านไฟเลี้ยวจะได้เป็นไฟเลี้ยวแบบ LED ด้วยนะคะ กระจกด้านหน้าได้เป็น part เดิมจากโรงงานด้วยนะคะ มาพร้อมคิ้วกันสาดมีมาให้ทั้งหมด 4 บานเลย ติดตั้งจากโรงงานเดิมและสเกิร์ตรอบคันนะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันได้มาติดตั้งจากโรงงานเช่นเดียวกันนะตัวรถสวยๆ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนนะคะ มือเปิดได้เป็นสีโครเมียมนะคะ หรือว่าด้านกระจกเนี่ยได้เป็น part เดิมโรงงานรอบคันเลย ติดตั้งสัญญาณการขโมยมาให้แล้วเรียบร้อยสำหรับภายในคันนี้นะคะ คุมโทนด้วยสีดำแดงนั่นเองนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ สลับกับสีแดงนะคะ เพื่อความดูเท่ดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ พี่คันนี้บอกเลยตอบโจทย์การใช้งานครบคันเลย ราคา 569,000 บาทนะคะ มาพร้อมหน้าจอทัชสกรีน 8 นิ้วนะเชื่อมต่อ Apple Car ได้ด้วย และกล้องถอยหลังมีมาให้ระบบ Air Auto เกียร์ออโต้สวยๆพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ไมล์ใช้งานเพียงแค่ 80,000 กิโลเท่านั้นนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนกำลังรอคอยอยู่นะคะ วันนี้มีมาให้ 1 คันสวยๆเลย ในส่วนของรายละเอียดตัวคอนโซลด้านหน้านะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีช้ำเลย และในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูนะคะ โครงสร้างหลักเดิมโรงงานนะคะ หัวน็อตรอยเมคอาร์คอยู่สภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะแต่อย่างใดนะคะ สวยๆ ในส่วนของแผงประตูด้านข้างนะคะ ได้เป็นสีดำพร้อมสีแดงตัดอย่างนี้นะคะ เพื่อความดูสปอร์ตนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าคันนี้สวยงามมากๆเลยนะคะ สิ้นสุดการรอคอยเลยนะสำหรับใครกำลังมองหาอยู่นะคะ กับ Toyota Altis 1.8 GR Sport วันนี้มีมาให้ 1 คันนะคะ ปี 2019 จดทะเบียนปี 2020 ด้วยนะคะ ไมล์ใช้งานเพียงแค่ 80,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ กระจกรอบคันได้ part เดิมคิ้วกันสาดติดตั้งมาให้แล้วจากโรงงาน ด้านหลังตัวรถนะคะ ห้องผู้โดยสารนะ สามารถนั่งได้สะดวกสบาย 3 ท่านเลย มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าตัวเบาะเนี่ยยังตึงเป๊ะจากโรงงานเลยนะคะ พี่ไม่มียุบหรือว่าไม่มีชำรุดไม่มีขาดด้วยนะคะ มีที่วางแขนนะคะ ตัววางแขนแล้วก็วางแก้วมีมาให้แล้วเรียบร้อยภายในสะอาดสะอ้านพร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ใครสนใจรีบติดต่อมาหานุชด่วนเลยนะคะ แอร์หลังมีมาให้ครบเลยนะคะ แล้วก็ตัวโครงสร้างนะคะ ซอกประตูทั้ง 4 บานอยู่สภาพเดิมแบบนี้ หัวน็อตรอยเมคอาร์คอยู่สภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีช้ำแผงประตูด้านข้างสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ไม่มีริ้วรอย ตัวกระจกรอบคันนะคะ ได้เป็น part เดิมจากโตโยต้าด้วยนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากดูรถจริงนะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดนุชมาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะ คันนี้สวยงามมากๆเลยนะคะ ใครที่รออยู่นะ วันนี้นะคะบอกเลยว่ามีคันเดียวและก็สวยมากๆเลยคันนี้ห้ามพลาดกันเลย มาพร้อมนะคะ ด้านหลังตัวรถได้เป็นไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายแบบ Full LED ด้วยเรียบร้อยแล้ว สปอยเลอร์หลังมีมาให้สเกิร์ตด้านหลังมีมาให้ มาพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหลัง 2 จุดกล้องถอยหลังมีมาให้ครบเลยนะคะ แล้วก็ได้เป็นสติกเกอร์ GR Sport เดิมโรงงานด้วย สันเหลี่ยมด้านข้างคมๆนะคะ เห็นได้ชัดจากโรงงานเลย ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนนะคะ รับประกันให้เลยนะคะ ใครที่ซื้อกับนุชในไลฟ์นี้หรือว่าคลิปนี้นะคะ ให้ประกันเครื่องเกียร์ไปถึง 2 ปี และน้ำมันเต็มถังวันออกรถด้วยนะคะ ใครสนใจสอบถามมาได้เลย ลูกค้าดูจากในส่วนของรายละเอียดด้านหลังเลยนะคะ ไม่มีการโดนชนมานะ สเกิร์ตติดตั้งมาให้จากโรงงานนะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตมีมาให้สวยๆเลย สติกเกอร์ GR Sport มีมาให้สวยๆ เดิมๆโรงงานด้วยนะคะสำหรับฝาท้ายนะคะ จะสามารถเปิดได้3หนึ่งเลยนะ สามารถเปิดจาก ตัวรีโมทได้นะคะ หรือว่าด้านหลังแล้วก็ตัวภายในนั่นเองนะคะ สามารถเปิดได้เลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะพารับชมนะคะ ในส่วนห้องเก็บสัมภาระคันนี้นิดนึงนะคะ ว่าสามารถเก็บข้าวของได้เยอะมากน้อยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวนุชพาชมเลย ตัวรถสวยๆนะ บอดี้โครงสร้างเดิมโรงงานรอบคันนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมา ภายในตัวรถนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ เก็บสัมภาระได้จุกๆด้วยนะคะ แล้วก็มีถาดรองจากโรงงานมาให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้นะคะ แล้วก็ยางอะไหล่นะคะ ยางอะไหล่นะคะ ถุงเครื่องมือแม่แรงมีมาให้ครบเลย ตัวยางอะไหล่นะคะ ตัวแม็กจะได้เป็นแม็กเดียวกันกับที่ใส่อยู่ปัจจุบันเลยนะคะ พี่ด้านหลังไม่มีการชนนะคะนี่นะคะ หัวน็อตต่างๆ อยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยนะคะ รอยซิลิโคนนะคะต่างๆ อยู่สภาพเดิมนะคะ กระจกด้านหลังก็ได้เป็น part เดิมจากโรงงานด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับพี่ท่านไหนสนใจคันนี้นะคะ สอบถามรายละเอียดมาหาหนูได้เลยนะหรือว่านัดเข้ามาดูรถได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์เรา ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนั่นเองนะคะ รถสวยตรงปกแน่นอนนะคะพี่แม็กสวยๆ แบบนี้ลายสปอร์ตขอบ 17 นะคะ มีมาให้แล้ว สเกิร์ตติดตั้งเดิมโรงงานมือเปิดเป็นสีโครเมียม สำหรับภายในนะคะได้ในส่วนของรายละเอียดนะห้องผู้โดยสารกว้างๆแบบนี้เลยมีแอร์หลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูนะ อยู่สภาพเดิมแบบนี้หัวน็อตไม่มีช้ำเลยแผงประตูด้านข้างสวยๆกริบๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดตัวฟังก์ชันด้านหน้ากันนิดนึงนะคะคันนี้บอกเลยว่าฟังก์ชันมีมาให้ครบเลยนะก่อนอื่นเดี๋ยวพาชมในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูก่อนนะคะอยู่สภาพเดิมแบบนี้ แผงประตูด้านข้างสวยๆหรูๆ อ่ะเดี๋ยวเรานะคะมารับชมในส่วนของรายละเอียดด้านหน้าตัวรถกันนิดนึงนะคะสำหรับคันนี้เนาะ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องโชว์เลยสตาร์ทเครื่องขึ้นมานะคะ ตัวนี้นะคะ เรือนไมล์จะโชว์เป็นสีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ไมล์ที่เห็นนะคะ 83,530 กิโลคันนี้ได้เป็นไมล์เดิมโรงงาน พวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถเชื่อมต่อนะคะ ตัวระบบควบคุมเครื่องเสียงนะคะ รับสายวางสายได้ด้วยนะคะ แล้วก็อยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะคะ ไม่มีการใช้งานหนักพวงมาลัยอยู่สภาพสวยๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมหน้าจอทัชสกรีน 8 นิ้วนะคะ คันนี้ Airbag มีมาให้ทั้งหมด 7 ใบด้วยนะคะ หน้าจอคันนี้นะคะสามารถเชื่อมต่อนะคะ Apple Car ด้วยนะ แล้วก็ตัว เขาเรียกอะไรนะเชื่อมต่อสาย USB นะคะ ได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะพี่ แล้วก็ระบบ Air Auto นะคะมีมาให้นะคะ ระบบ Air Auto เชื่อมต่อกับตัวต่างๆได้หมดเลยนะคะ บลูทูธนะคะ หรือว่าสมาร์ทโฟนได้หมดเลยนะคะนี่นะคะ มีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้อ่ะกล้องถอยหลังมีมาให้ชัดๆแบบนี้เลย และไม่พอนะคะ การถอยหลังมีเซ็นเซอร์มาให้ด้วย 2 จุดนะสำหรับตัวด้านหลังตัวรถนะคะ บอกเลยว่าครบถ้วนแน่นอนนะคะ ใครสนใจคันนี้สามารถสอบถามรายละเอียดมาหาหนูได้เลยนะ กับ Toyota Altis 1.8 GR Sport ปี 2019 จดทะเบียนปี 2020 ค่ะ รถสวยตรงปกแน่นอนนะคะ เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์ด้วยนะ เป็นรถแรงอีกหนึ่งคันเลยนะ ที่ลูกค้าหาเยอะมากเลยนะคันนี้นะคะ วันนี้มีมาให้สวยๆเลยนะที่บังแดดนะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์นะ ไฟหน้ารถเปิดปิดใช้งานได้ปกติแบบนี้เลยนะคะ สวยๆ หน้าจอใหญ่ๆ กว้างๆ 8 นิ้วนะคะ แบบนี้เลยนะ อ่ะเดี๋ยวเรานะคะไปรับชมนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องกันนิดนึงนะคะ รายละเอียดตัวรถคันนี้ก็จะประมาณนี้เลย ใครอยากดูตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ พี่สามารถทักแชทมาหานุชหรือว่าโทรมาหานุชได้เลยตามเบอร์โทร 0914447982 นุชเพชรยนต์นั่นเองนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลยนะ ช่วยทุกคันนั้นทุกเคสนะคะ อยากได้คันไหนอยากสอบถามรายละเอียดตัวไหนนะคะ ก็สามารถโทรมาหานุชได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้กันนิดนึงนะคะ ว่าสภาพห้องเครื่องจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องเดิมโรงงานเลยนะคะ เป็นเครื่อง 1,800 ซีซี 4สูบนะคะ สภาพห้องเครื่องคือไม่มีริ้วรอย คราบน้ำมันไหลเยิ้มหรือว่ารอยโครงสร้างหลักอยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยนะคะ หัวน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพเดิมแบบนี้นะคะคานหน้าต่างๆ อยู่สภาพเดิมนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดตัวน็อตนะคะ อยู่สภาพแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ สวยๆเดิมๆนะคะน็อตยึดฝากระโปรงอยู่สภาพสมบูรณ์เลย ฝากระโปรงรอยกลมๆเมคอาร์คสติกเกอร์ต่างๆนะคะ มีติดตั้งมาให้เห็นแบบนี้เลยสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะกำลังมองหาอยู่นะคะกับ Toyota Altis 1.8 GR Sport นะคะ วันนี้มีมาให้ 1 คันเลยปี 2019 จดทะเบียนปี 2020 นะคะ ราคา 569,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 9,600 บาท เท่านั้น ไมล์ใช้งานเพียงแค่ 80,000 กิโลนะคะสำหรับใครสนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดมาหานุชได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะคะ รถอัลติสมือสองเข้ามาใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ